สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้ว คนฮั้วคนสวนจ้า พาเข้ามาดูกล้วยนะคะ กล้วยหอมจ้าทุกคน ไม่ใช่กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมเขียว เวลาสุกเขาก็เป็นสีนี้ค่ะ สีเขียว ต้นก็สูงสูงใหญ่ๆ ดอกจ้าพี่น้อง หวีใหญ่ๆ ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่ กล้วยหอมเขียว มีสองเครือจ้า เขียเครือหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เครือกล้วยกับยายทิพย์เท่ากันเลยจ้าทุกคน กล้วยหอมเขียวใช่ไหม กล้วยหอมเขียวจ้า เวลาสุกมันจะเป็นสีเขียว บ่ได้เป็นสีเหลืองเด้อจ้า เพิ่นเลยเอิ้นกล้วยหอมเขียว บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นกล้วยหอมอีหยัง แถวบ้านยายทิพย์เอิ้นกล้วยหอมเขียวจ้า หวีใหญ่ๆ เครือใหญ่ๆ จ้าทุกคน เอาไม้ค้ำไว้จ้า กลัวเขาล้ม กลัวล้มจ้า ลูกโตขึ้นก็กลัวล้มก็เลยไม้ค้ำไว้ค่ะทุกคน ยายทิพย์เอามาฝากค่ะ ชาวสวน เอาแต่ของในสวนมาฝากจ้าทุกคน ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีจ้า ไปแล้วเด้อพี่น้อง